จบด้วยดี คุณแม่พนิดาแม่แตงโมนิดาแซนวิศาพัชเจอกันที่ศาลเคลียร์ปมที่ปรึกษากฎหมายยื่นฟ้องแซนแม่ไม่รู้เรื่องด้วยไม่ได้โกรธอะไรกันกับแซนทั้งหมดคือเพื่อนน้องโม วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่ามีการนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์ในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีโดยเป็นการแยกฟ้องออกจากคดีเดิมของปอตนุพัฒน์และโรเบิร์ตไพบูลย์ที่ให้การรับสารภาพไปก่อนหน้านี้ส่วนคดีที่แยกฟ้องมีจำเลยสี่คนได้แก่แซนวิศาพัช กระติกอิจสริน จ๊อบนิทัศน์และเอ็มธรรมธีศรีโดยจำเลยทั้งสี่ให้การปฏิเสธ ทั้งนี้คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมได้เดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรีและเปิดใจว่าวันนี้เดินทางมาศาลเพื่อเป็นพยานปากเอกไม่รู้สึกเหนื่อยใจอะไรตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานใหม่มาเพิ่มส่วนเรื่องชุนชัยวัฒน์ที่ปรึกษากฎหมายฟ้องแซนนั้นแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย ต่อมาแซนวิศาพัชพร้อมด้วยทนายพรศักดิ์ทนายความส่วนตัวเดินทางมายังศาลเพื่อสืบพยานโจทก์โดยทางทนายเผยว่าจริงๆแล้วศาลอนุญาตให้จำเลยพิจารณาคดีลับหลังได้ แต่ทางเราอยากมาดูว่าพยานปากแรกเป็นใครสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นคุณแม่ส่วนคดีที่ปรึกษากฎหมายของคุณแม่ยื่นฟ้องคุณแซนจะขอดูก่อนว่ามีหมายมาหรือไม่ในข้อหาอะไรบ้าง ทางด้านแซนวิศาพัชเผยว่าเรื่องคดีไม่รู้สึกหนักใจส่วนคดีที่มีการถอนฟ้องคุณแม่แตงโมไปแล้วนั้นไม่ได้มีการพูดคุยหรือติดต่ออะไรกัน ต่อมาทางคุณแม่ได้ลงมาจากศาลและแซนก็ได้เดินไปรับและมาพูดคุยกันในเรื่องที่ปรึกษาทางกฎหมายของคุณแม่ยื่นฟ้องแซนฐานเบิกความเท็จซึ่งคุณแม่บอกว่าไม่ทราบเรื่องและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาบอกแม่ว่ามีพยานหลักฐานต่างๆนานาแต่ปรากฏว่าไม่มีเลย โดยตอนนี้คุณแม่ไม่ได้ให้เขาเป็นที่ปรึกษากฎหมายอีกแล้วมีเพียงทนายความที่ทำคดีให้เรื่องคดีทางศาลก็ว่ากันไปส่วนคุณแม่กับแซนไม่ได้โกรธอะไรกันเพราะทั้งหมดก็คือเพื่อนของน้องโม ขณะที่แซนวิศาพัชก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพถ่ายที่ไปศาลและภาพคู่กับคุณแม่พร้อมข้อความว่าขอบคุณคุณแม่นะคะ